สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบท เยอรมันนะคะ มามุมตรงนี้ก็เป็นมุมสงบ ข้างนอกอากาศเย็นแล้วก็ หนาวมากๆเลยนะ ช่วงนี้ก็อากาศติดลบ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าอยู่ในบ้านเนี่ย อันนี้อยู่ในบ้านนะเนี่ย อาจจะดูเวอร์เวอร์วัง อันนี้ถักเองนะคะ มีวิธีถักด้วยทั้งหมวก ทั้งผ้าพันคอนะ ใครอยู่เหงาๆในต่างแดนนะ เราต้อง พกความสามารถพิเศษมาด้วยนะ อันนี้สำคัญมากๆ มาพร้อมกับความอดทนนะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ สำหรับ การเริ่มต้นคนที่มีแฟนชาวเยอรมัน แล้วก็จะย้ายมาใช้ชีวิตในประเทศเยอรมัน เหมือนย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันเนี่ย มันจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ วันนี้จะไม่ต้องยาวมาก แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เราต้องรู้ก่อนที่จะ ย้ายมาใช้ชีวิต ที่นี่นะคะ อย่างแน่นอนอันดับแรกเลยหนึ่ง เราก็ต้องมีการ ศึกษานิสัยของ แฟนเรานะ ทั้ง นิสัยที่ อยู่ตอนหน้าเรา แล้วก็นิสัยที่ ตอนลับหลังว่าเขามีนิสัยที่ เรียกว่า คงที่คงวาไหม สังเกตนะคนที่ไปประเทศไทยนิสัยเขาจะอีกแบบหนึ่ง ถ้าคุณมาอยู่ต่างประเทศ นิสัยเขาก็จะอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอก คุณต้องเคยมาที่นี่สักครั้งหนึ่งก่อนแล้วถึงจะตัดสินใจ ที่จะมาใช้ชีวิตกับเขาอันนี้สำคัญมากๆเลย อย่างที่สองก็เป็น นิสัยของการใช้ชีวิตจริงๆของเขาเนี่ย คืออย่างที่บอกเนาะบางคนก็ ประหยัดมาก อันเนี้ย คุณจะเครียดนะต้องมาอยู่ที่นี่จริงๆ อยู่เมืองไทยเขาอาจจะสปอร์ตให้เงินคุณซื้ออะไรที่เราอยากกิน แต่ถ้าคุณมาใช้ชีวิตกับเขาที่เนี่ย อาบน้ำเยอะ เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าเปลืองค่าน้ำ เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายของฟรีไม่มีในโลก คุณจะเครียด การทำอาหารทำเป็นเวลาหรือการกินหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ อันนี้เราบอกเลยนะว่า บางคนจะรับไม่ได้ เราจะบอกเลยมันอย่ามองโลกสวย อันนี้คุณจงรู้ไว้เลยนะ เขาจะกินอย่างประหยัด เขาจะอยู่อย่างประหยัด ยิ่งบางคนเนี่ยเขาไม่ได้แบบรวยนะ เขาไปรวยที่เมืองไทยกลับมาเนี่ย ใช้ชีวิตแบบ โอ้โห คุณจะเครียดนะ อันต่อมาเนี่ยก็คือคนเยอรมันเนี่ย เราจะบอกเลยนะว่า เขาจะเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองมาก เขาจะเป็นคนที่ฉันทำอะไรเนี่ย ฉันว่ามันถูกแน่นอน 100% คุณจะเครียดตรงเนี้ย ทุกๆเรื่องเลย เพราะฉะนั้นคนที่มั่นใจในตัวเองมากอะอย่างคุณมาแล้วถ้าคุณ อยากจะ เถียงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณจะเครียด ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเหตุผลนะบางทีเหตุผลเราถูกต้องแต่เขาจะไม่เชื่อเรา อันเนี้ยเราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ จะเครียดแล้ว ข้อต่อมาใครที่มาแบบ วีซ่าแต่งงาน ถ้าคุณยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหนาจริงๆ ในการที่คุณ เวลาใช้เวลาอยู่กับเขาเนี่ยคุณจงสังเกตให้ดีๆนะ แต่ว่าจะยาวหรือจะสั้นมันก็ ไม่ได้เป็นตัววัดว่ามันจะไปได้หรือไปไม่ได้อย่างเราเนี่ย อย่างที่บอกคบกันแค่ 15 วันเราตัดสินใจเลย แล้วเราเห็นชีวิตจริงเบื้องหน้าเบื้องหลังเขา คือเรามั่นใจเลย ทั้งที่ผู้ชายไม่เคยไปที่ประเทศไทย ไม่เคยไปเที่ยวประเทศไทยเลย และคนที่เขาจะจริงจังกับเราจริงๆอ่ะหนึ่ง เขาจะไม่ถามเรานะว่าเธอมีบ้านมีรถบ้านเธอรวยไหมเธอ มีเงินเดือนเท่าไหร่หรือ อันนี้แรกๆเขาจะไม่ถามเราเลยนะถ้าเขารักเรา อันเนี้ยคือเป็นความบริสุทธิ์ใจแล้วก็เป็นการที่เขารักด้วยตัวของเราเองไม่ได้รักว่าเรารวยเรามีบ้านมีรถมีที่ เธอมีที่นาไหมเธอมีอะไรไหมบางคนรักเรามาเดทหลายรอบพอไปดูบ้านจริงๆแล้วเห็นว่าเป็นผู้หญิงจนๆเขาก็ทิ้ง อันเนี้ย จงรักคนที่จริงใจ อันนี้คุณจะไปรอด นะคะ แล้วข้อต่อมาก็คือ เรื่องภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในประเทศเยอรมันเป็นการเริ่มต้น ที่ใครที่เรียนจากประเทศไทยมาแล้วเนี่ยแล้วก็จะมาเรียนที่นี่อีกอาจจะได้เรียนซ้ำ เพราะคุณจะไม่รู้เรื่องเลย เรียน R1 มาแล้วอย่างที่เราเนี่ย เรียนมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะ พอมาเรียน R2 ทีเนี้ยโอ้โหแต่ว่าเราต้องสอบผ่าน แต่ถ้าทุกคนตั้งใจเราว่ามีโอกาสที่จะผ่านสูง ก็ต้องสามีเราก็ต้องช่วยด้วยแล้วก็เราต้องช่วยตัวเองด้วยความรู้รอบโต๊ะรอบตัวเราไม่ไหวเรารอบโต๊ะ ยื่นไปยาวๆไป ตีสนิทสักคนหนึ่งอย่างที่เราบอกอันนี้คือเคล็ดลับ มันจะต้องจับคู่กันอันนี้เราต้องรู้แล้วอันถัดมาเนี่ยการที่เรามาแต่งงานแล้วจะมาอยู่ จริงๆเนี่ย ช่วงทดลองงานเนี่ย ถ้า3 เดือนเนี่ยอันนี้คือหลักง่ายๆของคนที่นี่เลยที่หลายๆคนที่เราไปรู้แล้วเขาพูดให้ฟังถ้าคุณอยู่เกิน3 ปีเนี่ยคุณจะได้ไปต่อ มันก็ไม่ได้เกี่ยวทุกคนนะเราจากคบกัน15 วันแล้วตกลงแต่งงานตอนเนี้ย10 กว่าปีแล้วเราก็สามารถไปต่อได้แล้วก็มีอุปสรรคที่น้อยมาก ด้วยการที่เราปรับตัวเข้าหากันแต่ว่ามันจะยาก คุณอาจจะเครียดอันนี้ต้องคิดให้ดีๆนะเพราะว่าเห็นหลายคนน่ะแต่งงานมาเนี่ยบางคนก็ปีหนึ่งบางคนก็ไม่ครบ3 ปี คือแต่งมาแป๊บเดียวก็เลิกกันเพราะว่าเขาไม่ไหวเพราะว่าผู้ชายเนี่ย จากที่ไปประเทศไทยแล้วมาอยู่ใช้ชีวิตกับเขาจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคนละคนอันนี้จงระวังด้วย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ไม่ยาวมากให้รู้ว่าการเริ่มต้นจะมาใช้ชีวิตใหม่กับ แฟนชาวเยอรมัน แล้วจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาที่เนี่ย ข้อที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยสำคัญทุกข้อ ถ้าคุณรู้ก่อนคุณก็จะเรียกว่ามีชีวิต ที่มีความสุข ในโลกปัจจุบันด้วยโอ้สมัยนี้ น่ากลัวมากพูดแล้วก็ขอให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ ตัวเองตั้งใจเอาไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ Tschüss.